สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะฝ้าย จะพามาชมรถนะคะของ Toyota เหมือนเดิมนะคะ เป็นเซลล์ Toyota ก็ต้องนำชมรถของ Toyota เผื่อได้ขายเผื่อได้ต่อยอดกับลูกค้านะคะ อยากให้เซลล์ตัวน้อยๆคนนี้ได้ดูแลนะคะ วันนี้ยังคงเป็นตัวรถที่ยังขายดีอยู่ณตอนนี้ และก็ขายดีมานานแล้วล่ะค่ะ ก็คือ Toyota นะคะ กระบะ Revo นะคะ เป็นตัวรถที่ขายดีนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ ขายดีตลอดกาล choice ของลูกค้าถึงแม้จะมีการเทียบนะคะ กับยี่ห้ออื่น ก็ใน choice นั้นเนี่ยก็ยังมี Toyota อยู่ในนั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพาชมเกรดรุ่นรถนะคะ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Z Edition นะคะ เกรดรุ่นนี้เนี่ยเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย รุ่น Mid นะคะ เกรดรุ่น Mid นะคะมีให้เลือกสองเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์แล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการเป็นเกรดรุ่นไหนสำหรับ Revo นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่ง Minor Change มาสำหรับเกรดรุ่น Mid เตี้ยนี้นะคะ คุ้มมาก คุ้มมาก ตัว Minor Change มาเนี่ย เพิ่มมาจากตัวเดิม สองพัน ได้ไฟหน้าโคมเหมือนรุ่น Mid ยกสูงเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี หน้าหลังนะคะ รวมถึง ไฟเป็นออโต้ด้วยนะคะ ไปชมกันค่ะว่าแต่ละเกรดอ่าไม่ใช่แต่ละเกรดรุ่นสิขออภัย ไปชมกันว่า รุ่น Mid ตัว Minor Change ใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาชมนะคะ แล้วก็ใครสนใจให้ฝ้ายดูแลกด ลิงก์ไลน์ข้างล่างได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมโปรโมชั่นต่างๆ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ มาชมกันค่ะ เรามาเริ่มชมนะคะจากด้านหน้านะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ เรียกว่ารุ่น Toyota Hilux Revo Revo Toyota นะคะ ที่เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัวเตี้ยสี่ประตูหรือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่า Z Edition จะมีสติกเกอร์คำว่า Z Edition อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ แสดงให้บ่งบอกว่าเป็นตัวเตี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแคปหรือว่าสี่ประตูด้วยนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ รุ่น Mid เนี่ยจะมีให้เลือกสองเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสีขาวแบบนี้ก็จะถูกลงอีก เจ็ดพัน บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ออโต้ราคา แปดแสนห้าพัน บาท ถ้าเกิดสีขาวก็จะถูกลงนะคะ เจ็ดพัน บาทค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้านะคะ สวัสดีวันนี้นะคะ สวัสดีวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ด คลิปนี้อัดวันนี้เดี๋ยวลงให้วันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ Toyota กระจังหน้าในส่วนของสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ รุ่น Mid เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้าเน้นไปที่ โลโก้ Toyota นะคะที่เป็นโครเมียมแล้วก็ช่วงตรงกลางนะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบดำเงานะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยโครเมียมขนาดใหญ่ทำให้ดูสวยงามสวยหรูมากขึ้นแล้วแต่ความชอบนะคะแล้วแต่ความชอบค่ะแต่ในส่วนของสำคัญของรุ่น Mid ตัว Minor Change หรือตัวปรับปรุงแก้ไขรุ่นมาใหม่นี่เลยค่ะยินดีนำเสนอและเป็นจุดขายสำหรับเกรดรุ่นนี้เลยนะคะก็จะได้โคมไฟที่เป็นแบบว่าโคมไฟเหมือนรุ่น Mid นะคะที่เป็นตัวยกสูงนะคะที่เป็นสี่ประตูตัวยกสูงเป็นโปรเจคเตอร์นะคะปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะสวยงามมากแค่สตาร์ทรถก็สวยแล้วค่ะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่อยู่ข้างหลังเป็น แอล อี ดี นะคะคือโคมเนี่ย แอล อี ดี แบบ full option เลยนะคะแบบจัดเต็มทั้งโคมนะคะแล้วก็มีเส้นสายด้านบนนะคะที่ตัดขอบในส่วนของโครเมียมด้วยก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะในโครมนะคะก็จะมีสลักเนี่ยค่ะอาจจะมองไม่ค่อยชัดคำว่า Hilux ด้วยนะคะสำหรับเกรดรุ่น Mid เตี้ยนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะโปรโมชั่นมีมากมายหลายสิ่งนะคะสามารถที่จะสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ขายดีมากขายดีตอนนี้พอๆกับรุ่น เอ็น ที ที่เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อนะคะล้อนี่ก็ยังคงคล้ายคลึงเดิมนะคะก็จะเป็นหน้าแม็กนะคะขอบสิบหกนะคะตัวรหัสยางนะคะเดี๋ยวฝ้ายอ่านให้ฟัง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ซี นะคะ ก็เป็น หมุดตรงนี้มีห้าหมุดนะคะมีสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เกรดรุ่นเตี้ยของทาง Toyota นะคะที่ทางลูกค้าออกไปส่วนหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็จะเอาไปแต่งซิ่งนะคะเอาไปแต่งซิ่งเอาไปแต่งให้ดูหล่อขึ้นนะคะหรือแต่งซิ่งด้วยและเอาไปต่อยอดด้วยก็มีเช่นกันอยู่มากมายเลยนะคะเอาไปต่อยอดในการที่จะไปขนส่งต่างๆโลจิสติกต่างๆนะคะก็สามารถเอาไปทำเงินทำทองทำเงินทำทองทำเงินทำทองได้มากมายนะคะมาดูไฟท้ายกันนะคะไฟท้ายที่บอกว่าเปลี่ยนมาให้ดูสวยงามและดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะก็คือในส่วนของตัว แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ อ่าเป็นเลขสามนะคะสองฝั่งเข้าหากันนะคะความสวยงามมันอยู่ที่ว่ากลางคืนเนี่ยเวลาเราเปิดไฟท้ายปุ๊บเนี่ยมันจะดูเป็นเส้นสายเหมือนรถเกรดรุ่นพรีเมียมพรีเมียมเลยนะคะก็ทำให้ดูตัวรถกระบะเนี่ยที่เราคิดว่า อ่าบึกบืนอย่างเดียวนะคะเน้นช่วงล่างเน้นบึกบืนแต่จริงๆพอเปลี่ยนโคมไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ วันนี้พาชมในแบบต้นฝ้ายสายสมอนะคะในแบบต้นฝ้ายสายสมอนะคะอันนี้จะเป็น Eco Sticker นะคะลูกค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่าราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่เกียร์แมนนวลเนาะ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทอันนี้เป็นราคาราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะถ้าเกิดสีขาวก็ถูกลงนะคะถูกลงนะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะเดี๋ยวมาดูราคาจริงของเกรดรุ่นในคลิปนี้นะคะที่เป็นสีขาวอยู่ที่ เจ็ดแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ กระจกหูช้างก็จะเป็นแบบโครเมียมด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะเป็นแบบดำด้านนะคะแล้วก็มีตัวตัดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่เป็นรมดำนะคะอยู่ตรงส่วนตรงของตรงกลางนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูด้านในกันค่ะ เรามาเริ่มดูจากด้านในนะคะก็ยังคงเป็นลักษณะการวางนะคะจัดวาง built-in คล้ายๆเกรดรุ่นเดิมนะคะจริงๆรุ่น MID เนี่ยเราเน้นไปที่ไฟหน้าไฟท้ายที่มีความสวยงามใส่โคมเหมือนตัว MID ยกสูงที่เป็นสี่ประตูให้เลยนะคะสำหรับภายในเนี่ยอย่างเดิมเลยพื้นฐานคือหน้าจอนะคะรองรับ Apple CarPlay ค่ะแล้วก็จอแปดนิ้วนะคะแต่ว่าแอร์นี่ยังเป็นแอร์แบบ manual ปรับมือนะคะไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับนะคะความสะดวกสบายแล้วแต่ลูกค้าสั่งการจากมือของเราเองด้วยซ้ำนะคะ ในพวงมาลัยเนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะเหมือนเกรดรุ่นรถที่แบบเป็น high-end มากๆสำหรับ revo นี้นะคะเป็นพวงมาลัยที่แบบหุ้มหนังอ่ะเป็นหุ้มหนังแล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัยด้านซ้ายนี่เกี่ยวกับมัลติมีเดียเกี่ยวกับหน้าจอนะคะด้านขวาเนี่ยเป็นหน้าจอ อ่าเรือนไมล์นะคะเป็นแบบ ดิจิตอลนะมีรูปรถแสดงสถานะการเปิดปิดประตูด้วยนะคะสวยงามมากเปลี่ยน เปลี่ยนให้ดูดีขึ้นมากนะคะเปลี่ยนให้ดูดีขึ้นมากอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเห็นไหมคะว่า ไฟมีมีออโต้ด้วยนะคะสำหรับไฟหน้าเปิดปิดออโต้อัตโนมัตินะคะแล้วก็รุ่นนี้ก็มี Eco Mode Power Mode มาให้เรียบร้อยนะคะเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าคุณภาพดีเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเดิมเลยนะคะในส่วนของเพดานเนี่ยก็จะมีตัว จับ ที่เพดานนะคะประคองขึ้นรถเนี่ยมีสามฝั่งนะคะไม่มีฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะไม่มีฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเป็นยังไงบ้างในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีปรับ นะคะกระจกหูช้าง central lock ล็อกกระจกแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแต่ออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะผ้าคุณภาพดีเหมือนกับด้านหน้านะคะแล้วก็ช่วงตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะ ดันลงมานะคะเพื่อที่จะวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะตัวเบาะก็สามารถที่จะแขวนขึ้นได้นะคะแขวนขึ้นได้นะคะแล้วก็ระยะความห่างระหว่างเบาะด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะกับเบาะด้านหน้ามีความห่างพอสมควรนะคะทำให้ดูไม่อึดอัดเวลานั่งในระยะทางไกลอารมณ์เนี่ยก็จะเหมือนกับว่านั่งรถเก๋งสบายๆกับช่วงล่างที่นิ่มนวลมากขึ้นนะคะแล้วภายในห้องโดยสารที่เงียบมากขึ้นจริงๆแล้วคือรถกระบะแต่อารมณ์การนั่งภายในสำหรับ Toyota Revo เนี่ยปัจจุบันสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็นิ่มนวลแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากขึ้นนะคะ ดีมากค่ะถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างสำหรับเกรดรุ่น MID นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน ถ้าสีขาวธรรมดาราคาลดลง เจ็ดพัน บาทสีขาวธรรมดาราคาลดลง เจ็ดพัน บาทมีโปรโมชั่นมากมายหลายสิ่งให้เลือกสรรเหมือนเมอรี่คิงเลยค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกดาวน์ศูนย์ได้นะคะมีแคมเปญแคมเปญแพทย์แคมเปญ มนุษย์เงินเดือนนะคะอายุงานสองปีแคมเปญลูกค้าที่เคยครอบครองรถมาแล้วสองปีนะคะลูกค้าอยากจะดาวสูงอยากจะดาวต่ำอยากจะไม่มีคนค้ำนะคะยังไงบอกมาได้เลยนะคะถ้าฝ้ายตอบสนองความต้องการในสิ่งที่ลูกค้าเราโรมาได้เราก็จะตอบสนองให้ทุกอย่างเพื่อเกิดเป็นยอดขายและฝ้ายได้บริการนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ คลิปนะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการกดไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆแล้วก็มาเป็นลูกค้าจริงในหลายๆเคสเลยนะคะแล้วก็การกดติดตามเพิ่มเติมขึ้นก็วันไวเหมือนกันนะคะในยอดกดติดตามในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขอบคุณมากจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวฝ้ายก็จะขยันลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะฝากเซลล์ตัวน้อยๆคนนี้นะคะมาเจอตัวจริงกันให้ได้ให้ได้บริการกันนะคะนะคะฝากเซลล์ตัวน้อยๆคนนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะหรือสอบถามตรงส่วนไหนเพิ่มเติมถ้าฝ้าย มีข้อมูลที่ชัดเจนฝ้ายก็จะรีบตอบให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะมือเดียวอีกแล้วเพราะถ่ายคนเดียวค่ะ